ผมกับแม่ช้อยจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชิมนะฮะร้านอาหารสไตล์ Smoke House เปิดใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่า Ribsmann Smoke House เขาใหญ่ครับ ผมนั่งอยู่ที่ Ribsmann Smoke House ที่เขาใหญ่ ท่านผู้ชมครับสิ่งแรกที่เดินทางมาบนถนนธนรัตน์ก่อนที่เข้าเขาใหญ่เนี่ยที่ดึงดูดและสะดุดตามากก็คือการตกแต่งร้าน พอเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยบรรยากาศของร้านต้องเรียกว่าเหมือนอยู่ต่างประเทศฮะตกแต่งแบบสไตล์ loft แล้วก็กระจกกว้างๆนะฮะมองเห็นวิวธรรมชาติเยอะ สิ่งหนึ่งที่แปลกใจมากนั่นก็คือร้านขนาดนี้เนี่ยถ้าตั้งในกรุงเทพหรือว่าเมืองใหญ่ๆเนี่ยไม่แปลกใจ แต่ร้านนี้มาตั้งอยู่ที่เขาใหญ่ นะก็เลยต้องขอโอกาสแม่ช้อยแนะนำมาอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
คุยกับคุณบุ๊กนะครับซึ่งเป็น
เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านที่นี่
ครับ
คุณบุ๊กฮะร้านลักษณะนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นดัชนีชี้อย่างหนึ่งว่า
ครับ
เขาใหญ่เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยไม่ใช่ สำหรับนักท่องเที่ยวไปเช้าเย็นกลับ มากางเต็นท์เที่ยวธรรมชาติและ
ครับ
เขาใหญ่ทุกวันนี้เป็นย่านที่อยู่อาศัยละ
ครับ
แล้วก็คนที่อยู่อาศัยที่นี่แม่ช้อยฮะจะต้องเรียกว่ามีตังค์นะฮะร้านลักษณะนี้ถึงเปิดขึ้นมาได้
มีกระตังมีกระตัง
ครับ
ใช่ไหมฮะลองเล่าให้เราฟังว่า เขาใหญ่ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างฮะชุมชนที่นี่ฮะ
คือจริงๆเนี่ยจากความที่ภูมิอากาศภูมิประเทศของเขาใหญ่เนี่ย
ครับ
เป็นเทือกเขาแล้วก็อยู่ใกล้กับอุทยานแห่งชาตินะครับเพราะฉะนั้นเขาใหญ่อยู่ในที่สูงมีอากาศเย็นทั้งปี
ฮะ ครับ
ฉะนั้น คนที่มาอยู่เขาใหญ่เนี่ย ประกอบกับความใกล้กรุงเทพด้วย
อืม
ก็เลย เลือกเขาใหญ่เป็นบ้านหลังที่สอง
อืม
หลังจากมาอยู่กันแล้วก็เกิดการชักชวนเกิดการชอบใจมากันแล้วก็บอกต่อกันไปเรื่อยๆหลังๆเขาใหญ่ก็เลยจะเป็นที่พักหลังที่สองของคนกรุงเทพที่ทำธุรกิจอยู่ในกรุงเทพ
ครับ ฮะ อืม
นะครับ
แล้วก็คนพวกนี้ที่มานะแม่ช้อยก็คือ บ้านหลังที่สองนี่ก็คือหลังแรกนี่พอเพียงแล้วหลังที่สองนี่คือสำหรับ
ไม่อันที่สองนี้ใช่พักผ่อนจริง
enjoy life อ่ะ ฮะ ครับ
ครับ
ๆมาพักผ่อนมาสัมผัสบรรยากาศอากาศที่ดีแล้วก็อาหารที่ดี
อืม ครับ ฮะ ครับ
ก็เลยต้องบอกว่าต้องมาที่ร้านของ Ribsmann เนี่ยนะครับเพราะว่าเคยกินกันมาฝีมือมาตั้งแต่รุ่นแม่เขา
ครับ ฮะ
ขายมา40 กว่าปีนะโด่งดังจะเล่าคุณหน่อยไหมว่ากว่าที่จะเป็นวันนี้เนี่ย
ครับ อืม
ครับ
Ribsmann ของคุณวิวเนี่ยเป็นมาอย่างไรไม่ใช่วันนี้คืนนี้แล้วเป็นเด็กหนุ่มอย่างนี้นึกว่าไม่ใช่นะคร่ำวอดในวงการอาหารมาตั้งแต่เด็ก
ครับ ไม่มีฟลุกว่าอย่างนั้น
ครับ
ไม่ใช่มีฟลุกฝีมือจริงๆเอ้าไหนลองเล่าสิ
ไม่มีฟลุกฮะ ครับ
ก็จริงๆก็เรียกว่าตัวเองเนี่ยเกิดมาข้างกระทะเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ใช่ใช่
ลืมตามาก็ ห้องนอนอยู่ติดกับครัวเลย
อืม
อ๋อ
นั้นเดินผ่านครัวทุกวัน
ฮะ
ก็ได้เห็นอาหารได้เห็นเชฟ
ครับ
อ่าฮะ
ฝีมือหลากหลายมาตั้งแต่เด็กๆ
ฮะ
ใช่
ครับเห็นลูกค้าเห็นพฤติกรรมการบริโภค
อืม ครับ
อืม
เห็นการใช้ชีวิตในการบริโภค
อืม
เห็นการเดินทางมาบริโภค
ใช่
ฮะ
นั้น ก็เรียกได้ว่ามันฝังอยู่ในสายเลือดส่วนหนึ่งเหมือนกัน
มันเข้าไปในจิตวิญญาณด้วยซ้ำลืมตามาเห็นพวกนี้เลยฮะ
มันเข้าไปในจิตวิญญาณ ก็ยังชัดเป็นคนที่ชัดเจนมาตั้งแต่เด็กว่าโตมาเราต้องทำร้านอาหาร
ใช่ อ่าฮะ
ครับ
มาตลอดไม่มีอาชีพอื่นอยู่ในหัวเลย
อืม
โอเค
นะครับอาจจะด้วยความถนัดความที่เป็นคนชอบทาน
ครับ
ความที่เห็นหลายๆอย่างมาตั้ง เห็นเกี่ยวกับเรื่องร้านอาหารมาตั้งแต่เด็ก
อืม
ครับ
โตมาก็ยังไปได้เรียนเกี่ยวกับอาหารอีก
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย
อ่า
ความฝันในใจจริงๆแต่เด็กคือทำร้านอาหารที่ดี
อ่าใช่
ครับ
นะครับ
อืม
ตอนแรกที่ทำครอบครัวทำครั้งแรกนี่คือเป็นร้านเกี่ยวกับสเต็กพวกนี้ไหม
ครับ เป็นร้านสเต็กเลยเมื่อ
อ่า
40 ปีที่แล้วถือเป็นเรื่องแปลกใหม่มากสำหรับเมืองไทยเพราะว่าร้านสเต็กจริงๆต้อง
ครับ
ถ้าไม่ใช่โรงแรม 5 ดาวแล้วเนี่ย
ใช่ไม่มี
ครับ
ไม่มี
stand alone ไม่มีเลยในเมืองไทย
ไม่มีไม่มี
อืม
เรียกได้ว่าไม่มีเลยนะครับ
อืม
ก็คุณแม่ก็คิดว่าจะไปขายของเหมือนคนอื่นเขามันก็คงไม่มีประโยชน์อะไรก็
อ่าฮะ
เริ่มมาทำสเต็กเมื่อ 40 กว่าปีที่แล้วก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของคนที่เดินผ่าน
ครับ ที่ไหนฮะตั้งอยู่ที่ไหนนะฮะ
อยู่ที่มวกเหล็กครับชื่อมวกเหล็กสเต็กเฮาส์
ก็รู้จักอ่ะ
นี่เจ้าแรกเลยใช่ไหมฮะ
เจ้าแรกเลยก่อนใครในแถว
เจ้าแรก
ใครวิ่งผ่านมิตรภาพทั้งหลายก็มวกเหล็กสเต็กเฮาส์
ก็จะเรียกว่า เฉพาะในโคราชหรือว่าในยกเว้นกรุงเทพนะ
ฮะฮะ
ครับ
เนี่ยร้าน
อย่างคุณบุ๊กบอก
มวกเหล็กสเต็กเฮาส์เป็นร้านแรกเลย
สเต็กที่ stand alone ที่เป็นร้านเดี่ยวๆ
เดี่ยวๆเลย
เพราะส่วนใหญ่เมื่อก่อนในสเต็กก็คือไปตามโรงแรมที่มีพวกต่างชาติ
อยู่ในโรงแรมอืม
ใช่
ใช่
พวกฝรั่งทั้งหลาย
แล้วคนไทยสมัยก่อนนะยังกินสเต็กไม่เป็นไม่รู้เรื่องเลยสเต็กคืออะไร
อืม ครับ ฮะ
ครับ
แต่คุณบุ๊กรุ่นแม่มาถึงรุ่นลูกเนี่ยผมว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการพัฒนา
ใช่
รสนิยมคนไทยด้วยนะฮะ
ครับ
สมัยก่อนสเต็กนี่คือเนื้อสเต็กจริงแต่เอาไปหมักไปทำให้คุ้นลิ้นคนไทยอ่ะ
ครับ
ใช่
ครับ
จนกระทั่งไม่รู้ว่าเนื้อดีๆคืออะไร
มันไม่ใช่สเต็กมันเป็นใกล้ๆมันก็อาจจะมีนะแต่เขาเรียกว่าซูเต็กไม่ใช่
ฮะฮะ ครับ
ใช่
สเต็กนะซูเต็กพวกไหหลำทำไง
สเต็ก
ซีเต็กไหหลำอะไรของเขา
สเต็กไหหลำทำมา
แล้วฮะ
ใส่ซอส
แต่ก็
ใส่
เยอะๆอะไร
ไม่ถือว่าเป็นร้านสเต็กนะ
ครับ
อ่าฮะ
เขาก็ไหหลำทำหลายๆอย่าง
ใช่
อืม
ขายโน่นขายนี่แล้ว
สตูลิ้นวัวอะไร
ทั้งหมดนะไม่ถือว่าเป็นสเต็ก
อ๋อ ฮะฮะ
ครับ
แต่แม่เขาเนี่ยเป็นร้านสเต็กจริงๆขายสเต็กจริงๆ
ครับ
อืม
และแนวคิดที่เราไม่เอาแบบนั้นละที่เอาแบบเนื้อดีๆมาแล้วทำให้คุ้นลิ้นคนไทยคือเอาใจตลาดพูดง่ายๆ
ครับผม
เรามาทำสเต็กที่มันเหมือนกับ original
ใช
ครับ
ตรง่นี้ผมว่ามีความกล้านะที่จะทำ
ครับคือมันก็เกิดจากความดื้อของตัวเองอะฮะเมื่อก่อนนี้คุณพ่อคุณแม่ค้าขายก็
ฮะ ครับ
อืม
พยายามสอนเราว่าอย่าไปใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเที่ยวกินเยอะแยะ
อืม ฮะ
แต่ด้วยความที่เป็นเด็กเราเป็นคนชอบทานเพราะฉะนั้น
อืม
ครับ
เราก็ออกไปทานทานไปทานไปมันก็พัฒนารสลิ้นเราด้วยพัฒนา
อ่า
อืม
ทักษะพัฒนาอะไรเราด้วยก็
อืม
ฮะ
คิดว่าจุดหนึ่งคนที่เสพสเต็กจริงๆแล้วถึงขั้นแล้วเรียกว่าวิชาถึงขั้นแล้วเนี่ย
ฮะ
ก็จะไม่ทานสเต็กที่ปรุงแต่งมากแล้ว
ใช่
ขั้นเทพเลยนะ
ก็จะต้องทาน
เดิมๆอืม
รสชาติของเนื้อจริงๆคุณภาพของวัตถุดิบจริงๆเพราะฉะนั้น
ฮะ
อย่างสเต็กที่เป็นสไตล์ของคุณแม่เนี่ยที่ได้รับการปรุงแต่งเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยจะหาเนื้อนำเข้าเป็นเรื่องที่ยาก
ครับ
ใช่
และราคาสูงมาก
อืม
เรียกว่าสูงกว่าสมัยนี้ด้วยซ้ำไป
ใช่อืม
งั้นต้องเอาเนื้อที่มีในบ้านเราเนี่ยมาพัฒนา
ครับ
ซึ่งเนื้อบ้านเราเนี่ยมันไม่ให้ texture ของสเต็กเท่าไหร่
อืม
มันก็ต้องเกิดการปรุงแต่งให้ถูกปากคน
อืม
ใช่ใช่
ไทย
ฮะ
ใช่
เพราะลำพังจะไปใส่แค่เกลือกับเนื้อเนี่ยมันก็ได้กลิ่นที่กลิ่นคาวของเนื้อฮะ
อืม
อ่าฮะ
มันก็ต้องกลบกลิ่นพวกนั้น
ครับ
แล้วมันก็เลยทำให้ถูกปากคนไทยที่เริ่มทานสเต็ก
อืม
ก็แต่สำหรับตัวร้านของเราเนี่ย วันนี้ลูกค้าที่มาใช้ชีวิตบ้านหลังที่สองอยู่ต่างจังหวัด
ไม่
ครับ
แล้วเนี่ย ลูกค้าเหล่านี้ท่านทานมามากมาย
อ่าฮะ
ผ่านสมรภูมิการกินดื่มมาเรียกว่าโชกโชน
ใช่
ใช่
งั้นก็ต้องตอบสนองตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มนี้ให้ได้
อืม ฮะ
งั้นเราก็ต้องศึกษาเรื่องหาวัตถุดิบรวมทั้งการปรุงแต่งที่ถูกต้องตามตำรับตำราจริงๆนะครับแล้วก็ให้คงรสชาติความเป็นสเต็กให้มากที่สุด
อืม ครับ
ครับ
ผมว่าสำคัญอย่างนั้นแม่ช้อยฮะคือ การที่เราต้องการให้ คุณภาพอาหารเนี่ยมันสม่ำเสมอตลอดเนี่ยใครก็ต้องการ
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่มันยากก็คือมันจะควบคุมยังไงอะต้องเรียกว่าอย่างต่างชาติเนี่ย
ครับ
ทุกจานเท่ากันหมดอะ
ครับ
นะเมื่อกี้ผมลงไปที่ครัวเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมว่าร้านนี้แตกต่างจากร้านอื่นนั่นก็คือเขาใช้เทคโนโลยี
ใช่ใช่เครื่อง
เข้ามาช่วยเยอะมาก
ใช่
นะฮะพวกการ control อุณหภูมิทั้งหลาย
อืม
ซึ่งผมว่าสำคัญมากกับพวกเรื่องเนื้อสัตว์ทั้งหลาย
ใช่ถึงจะเป็นร้านอยู่นอกเมืองเป็นร้านสเต็กนะแต่มาตรฐานในการปรุงเนี่ย
ครับ ฮะ
ผมก็คิดว่าโรงแรมนะ 4-5 ดาวเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ทุกอย่างเลย
อืม
เครื่องมือเครื่องใช้เนี่ยใช้เหมือนกันทุกอย่าง
ครับ
ฝีมือก็เหมือนกันแต่ว่า
ฮะ
ยังจะกล่าวว่าอย่างนี้นะของฝรั่งทำมันก็ลิ้นฝรั่งอะ
อืม
แต่ของคนไทยทำเนี่ยมันก็ลิ้นไทยมันกินอาหารฝรั่งที่นี่นะ
ใช่ครับ
ฮะ
มันถูกใจลิ้นไทยมันอร่อยเอาอย่างนี้ดีกว่าแนะนำ
ครับ อืม
อาหาร signature หรืออาหารประจำร้านที่มาแล้วต้องสั่ง เริ่มต้นจากคุณโด่งดังอันแรกคืออะไร smoke ใช่ไหม
มาแล้วต้องสั่งนี้ คือซี่โครงเลยครับเป็นเรื่องเป็น
อ่า
คือตัวนี้ใช่ไหมฮะ
เมนู
เออ
ครับผมเป็นเมนูแรกที่ทำขึ้นมาแล้วก็
อืม
ยืนขายกันจนมาได้เจอคุณอาสันติมาแวะทานนะครับ
โอ้โหนึก
อ๋อ
ก็คือเมื่อก่อนเราย่างกันอยู่ริมถนนอย่างเงี้ย
ไม่ถึงเลย
อ๋อเป็นร้าน
นึกไม่ถึง
เป็นร้านใช่ครับเพราะว่าบ้าน
เป็น ข้างทางเลยอย่างนั้นฮะ
ข้างทาง
แฟนอยู่ที่นี่แล้วก็
อ่า
ข้าง
เราก็มา
ฮะ
ทาง
ขายหน้าบ้านแฟนก็
เราไม่ได้มองคนที่ร้านเรามองดูอาหาร
ครับ
ครับ
อร่อยเราก็เห็นตกใจเด็กหนุ่มนะก่อนรูปร่างไม่เป็นอย่างนี้
อ่าตอนนี้ taste เยอะ taste เยอะไปหน่อย
ครับครับ
20 กว่าปีแล้วบอกเฮ้ยตกใจเลยบอก
ฮะ
ครับ
หนูไปเรียนอะไรที่ไหน
ครับ
ยิ้มที่ไม่อายตอนนั้นไม่เคยพูดนะ
ครับ ฮะ
ครับ
โอ้พอบอกคุณหนูอย่างนี้หนูมีอนาคตแน่เลย
ครับ
ครับ
รับรองเลยเผลอแป๊บเดียวนะ
ฮะ
ไปเปิดร้านเล็กๆได้ริมถนนเลยนะก็แรกอยู่ตรงหน้าโบนันซ่า
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ใครจะเข้าไปต้องกินนะตรงทางแยกเลยนะ
ครับผมครับผม
พอไม่เท่าไหร่มาขายอยู่ตรงเนี้ย
ใช่
ครับ
ริมถนนเป็นบ้านเล็กๆ smoke house เลยนะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเป็น
อ๋อตั้งชื่อ Smoke House
เออเล็ก
ใช่ฮะ smoke house
ใช่ไหม
ที่โด่งดังมาเนี่ย
ใช่ครับ
ยังไม่ใช่ชื่อ Ribsmann นะ
ตอนนั้น
ยัง
อ่า
ยังไม่เลยใช่
ครับยังครับ
ครับ
smoke house เลย
เป็น smoke house เลย
ใครก็รู้จักแล้วมันกลายเป็นว่าคนมาเขาใหญ่เนี่ยจะมา
ฮะ
smoke house กลายว่าถ้ามาเขาใหญ่ไม่กิน smoke house นะมันไม่ใช่อ่ะ
ครับ
ฮะ
ครับผม
คือสเต็กแถวนี้มันไม่ถึงอ่ะ
ครับ
เสร็จแล้วอะไรเอาขับมาอีกทีตายกลายเป็น château ใหญ่ยังอยู่ในเยอรมัน
ครับ
ใหญ่โตมโหฬารบอกเฮ้ยวิว
ฮะ
ครับ
นี่เราวิวนะพอมาเจออีกทีมันอยู่ตรงนี้
ครับ
ร้านเล็กเท่าเดิม
แล้วทำอย่างสวยเลย
ครับ
ร้านเล็กเท่าเดิมอีกพอมาอีกทีวันนี้เฮ้ย
ฮะ
ใหญ่กว่าร้านเดิมอีกสวยกว่าร้านเดิมนะนั่งได้อยู่
ครับผม
สวยมาก
ครับผม
อาหารเนี่ยนี่มันเริ่มมาจากอันนี้นะอ้าว
ครับ
ครับ
เริ่มต้นจากอันนี้ก่อนฮะ
ซี่โครง
เริ่มจากซี่โครงครับแล้วก็
ซี่โครงวัน พูดแล้วก็อยากกินนะ
ครับ ต้องฟังไปทานไปฮะ
พูดไป ไม่คุณพูดไปผมจะกิน
ครับ <laughs> ผมนึกว่าแม่ช้อยพูดผมจะกินนะเนี่ย
ไม่พูดแล้วพอแล้ว
ฮะแล้วจากนั้นนะครับ
พอขายซี่โครงแล้วก็ลูกค้าชอบก็ เริ่มทำไส้กรอก
อืม
ทำเริ่มมาทำไส้กรอกบ้างก็แรกๆก็ทำรสชาติเดียวก่อนครับแล้วก็พอลูกค้าถูกปากเครื่องไม้
อืม
อืม
เครื่องมือดีขึ้นเราก็พัฒนารสชาติอื่นเพิ่มขึ้นมาก็
ครับ ฮะ
แล้วก็มาเพิ่มวัตถุดิบมาทำแฮมคอหมู
อืม
แฮมคอหมูซึ่งอันตัวนี้ครับเป็นแฮมคอหมูครับ
นั่นนะ
อ๋อตัวนี้ฮะ
อืม
สมัยก่อนที่ผมขายเนี่ยเวลาผมไปซื้อซี่โครงหรือซื้อหมูมาทำไส้กรอกเนี่ย คอหมูเนี่ย ที่โรงงานเขาบอกว่าช่วยเอาไปขายหน่อยเถอะมันไม่มีใครใช้เลย
อืมใช่ใช่
อ่ะ
อืม
มันถูกมากฮะ
เดี๋ยว
ครับ
เมื่อก่อนนี้คอหมูสมัยผมเริ่มขายคอหมูกิโล40กว่าบาท
นี้
อืม
เป็นส่วนที่คนไม่นิยมเอาไปทำอะไร
เพราะอะไรครับเพราะว่ามันไขมันมาตรงนั้นไหมฮะ
เพราะว่ามันมีมันมันมีมันค่อนข้างเยอะแล้วมัน
อืม
เนื้อค่อนข้างแข็ง
ครับ
บ้าแต่อร่อยนะคอหมูนี่อร่อยที่สุดเลย
แล้วใช่ครับพอสุดท้ายเราก็ลองมาทำเป็นแฮมโอ้โหปรากฏว่าขายดิบขายดี
อืม อร่อยมาก
อืม
แล้วก็สุดท้ายกลายเป็นคอหมูเนี่ยเป็นชิ้นส่วนที่แพงที่สุดของหมู
อืม
เมื่อก่อนนี่ถูกที่สุดจากวันนั้นมาถึงวันนี้
จากวันนั้นมา ตอนนี้คนแย่งกัน
ใช่ครับ
อืม
พูดถึง
นี่ smoke ใช่ไหมหอมเลย
smoke ครับ smoke ครับ
ถ้าบอก smoke house เนี่ย
อืม
ใช่
ผมนึกถึงเนี่ยฮะ smoke ham
อืม
สำหรับต่างประเทศนะฮะ
คุณมี smoke ham ด้วยไม่ใช่เหรอ
ครับ
มีครับก็เป็นตัวแฮม pork chop ครับ ตัวนี้ก็พอ ขายดีไปอีกขั้นหนึ่งก็
อืม
มีตังค์ซื้อเครื่องมือ
อืม
เพิ่มขึ้นก็เราก็มาพัฒนาเป็น
อืม
คือฝรั่งเลยอืม
แฮม pork chop ซึ่งตัวนี้มันต้องอาศัยการฉีดน้ำเกลือเข้าไปแล้วก็นวดให้ได้คุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นก็มาเพิ่มเป็นสินค้าตัวนี้ขึ้นมา
อืม อืม
ฮะ พวกนี้เรา
อันนี้เนี่ยฝรั่งไม่มีนะคอหมูแฮมนี่ไม่มีนะ
ครับผมขออนุญาตครับ
ไม่มี
ครับผม
ไม่มีฝรั่งมี
ฮะ
แต่ไอ้ smoke ham นี่ฝรั่งมี
ครับ
ครับ
แต่เนี่ยฝรั่งเนี่ย
อันนี้หอมอร่อย
อย่าให้ฝรั่งรู้นะเดี๋ยวมันไปทำ
ฮะเดี๋ยวไปทำน้ำต้องรีบจดลิขสิทธิ์ก่อน
ครับ
นะฮะ
อ๋อพอสุดท้ายก็ลูกค้าก็ถามว่าเฮ้ยมีเป็ดบ้างไหมมีอะไรบ้างไหมเรา
อืม อ๋อ
ก็
ก็เริ่ม
เป็นลมควัน
ต่อยอดไป
ก็ต่อยอดทำเอา
ลมควัน
อืม
อกเป็ดมาลมควันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มีไหม
มีครับ
ไหนอ่ะนี่เหรอ
นี่ฮะนี่ฮะ
นี่ครับเป็ด
อ๋อเป็นลม ควัน
smoke duck นี่ยังพอเคยได้ยินนะครับที่ต่างประเทศยังมี
ฝรั่งเศสนะ
ใช่ครับใช่ฮะ
อยู่ฮะ
เดี๋ยวต่อไปเราจะตอนนี้เราสั่งเตารมควันตัวใหม่ซึ่งรมควันแบบเย็นได้
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มมีพวกปลาแซลมอนปลาอะไรที่ลมแบบ
อืม
cold smoke ได้
อืม smoke
อ่าฮะ
แล้วก็เราก็จะมีผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่า
เป็นพวก cold dish ทั้งหลายนะฮะทานกันเล่นๆก่อน
ใช่ เพราะว่า ลูกค้าก็คำนึงเรื่องสุขภาพอะฮะ
smoke
ครับ
จะมาทานหมูเพียวๆเยอะๆก็ไม่ไหว
ครับแต่ผมว่าสำคัญที่สุดก็คือลูกค้าคนไทยโดยเฉพาะใน
ก็อยากทานปลา
community เขาใหญ่นะที่ผ่านอย่างที่คุณบุ๊กบอกสมรภูมิการกินมาตลอดเนี่ย
ครับผม
ของดีคือของดี
ใช่
ผมว่ากลุ่มนี้เนี่ย
ใช่
ซึ่งมันหายากนะ
ครับผม
ของดีที่ไม่แพงด้วย
ฮะ ของดีที่ไม่แพงนะฮะแล้วก็ผมเห็นเนี่ย
อืม
concept ของร้านเนี่ยนอกจากแต่งแบบสไตล์ loft ที่มันนั่งดูสบายอย่างเงี้ย
ครับ
ข้างล่างเนี่ยยังมีแบ่งเป็นโซนเป็น
ครับผม
wine bar
ใช่ครับ
เป็น cigar bar
เป็น wine cellar
ครับ
ซึ่งคงมีไวน์สัก400-500ฉลาก
ฮะ
เข้ามา
อืม
ครับ
รองรับลูกค้าที่เลือกดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ส่วน
ฮะ
cigar นี่ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าเดิมอยู่แล้ว
ครับ
ที่ request มาให้มี community ของเขา
อืม
อ่าพวก
ฮะฮะ
ได้มานั่งคุยกันปรึกษาธุรกิจกันบ้าง
อืม
ครับ
อะไรเงี้ยโซนนี้จะเป็น member เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ฮะ ซึ่งอันนี้เป็นหลักการที่ถูกต้องนะครับแม่ช้อยเพราะว่าหลายๆที่ต่างประเทศเนี่ย wine bar และ cigar bar มันต้องแยก นะฮะมันจะมารวมกันในสถานที่ที่เดียวนะไม่ได้
ครับผม
นะฮะซึ่ง ที่ Ribsmann เนี่ยก็ได้ทำแยกสัดส่วนอย่างชัดเจน
ใช่แล้วแต่
นะฮะ
Ribsmann นี่เปิดทุกวันใช่ไหม
เปิดทุกวันครับ 10 โมงเช้าถึง
ครับ
5 ทุ่มครับผม
อืม
แล้วก็มีดนตรีเล่นทุกวัน
อืม
อืม
ตอนเย็นนะครับ
ครับ
เล่นบนข้างบนเนี่ยเหรอ
เล่นข้างบนนี้
ฮะ
อ๋อแต่เคยมาเล่นอยู่ในสนามเลย
ก่อนครับเดี๋ยวพอ ก็เวทีจะเสร็จอีกสัก2 สัปดาห์ครับเราก็จะเล่น outdoor
ครับ
นั่งบรรยากาศสบายๆแล้วก็ฟังเพลง
อ๋อสวยมากเลย
อืม
ทานอาหาร
ฮะ
ครับ
ได้ครับผม
ส่วน
และอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
คือของนั่นนะที่มันไม่ได้เกี่ยวกับสเต็กเลยนะครัวซอง
ครัวซองครับผม
ครัวซองที่ได้ชื่อว่าอร่อยที่สุด
ครับ
ครับ
พี่ก็บอกว่า เราเคยคิดว่าของฝรั่งเศสอร่อยนะ
ฮะฮะ
นี่ลองกินดู
ฮะ
ขึ้นชื่อนะ
ครับ
ขึ้นชื่อมาก ต้องซื้อกลับบ้านใครมาซื้อกลับบ้านเลยลอง
อืม
ครับผม
ดูสินี่กี่ชั้นเนี่ยพับกี่ชั้นเนี่ย
โอ้โหนับไม่ถ้วน
<laughs> อร่อยอร่อยอร่อย
เนี่ยแค่กรอบรวดลงมาอย่างนี้ก็
อืม คนชอบมากเด็กๆชอบมากสั่งได้
ครับ ครัวซองที่ดีต้องกรอบๆอย่างนี้นะแม่ช้อยฮะ
เอา เรามีเสียงอะไรเข้ามาบ้างเนี่ยนะเพื่อจะเห็นว่าเนี่ยใหม่สดจริงๆเพราะว่าเราจะเป็น รายการแรกที่มาถ่ายทำ
ครับ
ครับ
นะเพราะจากที่เราถ่ายทำเนี่ยเขาก็จะเปิดร้านได้แล้วตอนนี้มันขายแล้วขายแล้วนะ
ครับ
ขายแล้วครับคิดว่าก็คงจะเสร็จสมบูรณ์ประมาณเดือนมกราคม
ฮะ
100%
ครับ
ครับผม ตอนนี้ก็ 80% แล้วครับ
ผมดูนอกจากรสชาติอาหารคุณภาพอาหารที่คุณบุ๊กได้บอกเนี่ยแม่ช้อยการันตีผมไม่แปลกใจ portion เนี่ย มันใหญ่เห็นไหมฮะ
ใหญ่ไหม
พอชั่นอย่างนี้ฮะ
ก็
หมดไหม
จริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าที่มาทานที่ร้านเราส่วนมากเนี่ยเป็นกลุ่ม
ครับ
ครอบครัว
ครอบครัวหรือเพื่อนฝูงมาเที่ยวพักผ่อน
อ๋อก็มาแบบ to share to share
แชร์ กัน
เพราะฉะนั้นจะต้องแชร์กันเพราะฉะนั้นต้องมีปริมาณที่พอสมควรแล้วก็
อืม ครับ
ลูกค้าทานดูราคาแล้วเนี่ย พอมาเห็นปริมาณแล้วจะรู้สึกว่าเออเราเขาไม่ถูกเอาเปรียบ
ครับ
สเต็กคือสเต็ก portion ใหญ่เนื้อ
portion นี่เป็น American portion เลย
มีนั่นใช่ไหม
เป็นอเมริกัน
นะฮะจานนี้เท่าไหร่ฮะเนี่ย
นะครับพอท่าน
จานนี้
ครับ
800กว่าบาทครับผม
เนื้อส่วนไหนฮะ
เป็น
เทนเดอร์
เซรอยครับ
เซอร์ลอยครับ
ครับ ตัวนี้เป็นเนื้อนำเข้า
800 บาทนี่นะคุณกินคนเดียวไม่หมดหรอก
ใช่ครับ ใช่เป็นเนื้อนำเข้าจากออสเตรเลียครับ
ไม่หมดไม่หมด
อย่างนี้นะคนไทย3
ฮะ
คน
ครับ
ใช่ครับ
ไม่รู้นะ3 คน
ครับ
ครับผม
2 คนก็อึดเลยไม่ต้องกินอะไรอีกแล้ว
ใช่ครับ
<laughs> 3 คน800 บาทคนละ200 กว่าบาท
โอ้
ครับ
แต่
ถูกใจ
คุ้มค่าเพราะว่าใช้วัตถุดิบที่ดีนะฮะ
เป็นเนื้อออสเตรเลีย
คุณบุ๊คฮะลองบอกพิกัดอย่างชัดเจนนิดนึงสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเขาใหญ่ที่ไม่ใช่
มา
resident ที่นี่นะฮะเดินทางเข้ามาจุดสังเกตจุดที่หาง่ายที่สุด
ถ้าจากถนนมิตรภาพเข้ามาเนี่ยเราจะอยู่ประมาณกิโลเมตรที่
ครับ ครับ
4นะครับอยู่ติดกับโครงการบ้านทิวเขาเลยสมัยก่อนเราอยู่เรียกว่าอยู่ในโครงการเลย
ฮะ
ตอนนี้ก็อยู่ด้านข้างโครงการนะครับก็จะเห็นสิงโตหมอบตัวใหญ่ๆสไตล์อังกฤษข้าง
ครับ ฮะ
นั่นละตัวนะ
หน้า
ครับ
นะครับแล้วก็เลี้ยวเข้ามาได้เลย
ฮะ
ถึงร้านเลยครับผม
ครับรู้สึกว่าแม่ช้อยจะมีที่นี่หลังหนึ่งใช่ไหมฮะ Second Home
หรือ
Third home
หรือ Third Home <laughs> Third Home แล้วครับ
สามหลัง
Second home อยู่เชียงราย
ครับท่านผู้ชมครับถ้ามีโอกาสนะครับก็แวะมาชิมที่นี่รับรองว่าท่านใดที่ต้องการ อาหารที่คุณภาพคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายที่เต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพจริงๆแวะมาที่นี่ครับ
ใช่
Ribsmann ครับ
บอกว่าเขาเสริมนิดว่าในกรุงเทพนะ
ครับ
สู้ไม่ได้ทุกอย่างบรรยากาศก็สู้ไม่ได้รสชาติก็สู้ไม่ได้
ครับ
ราคาสู้ได้เพราะที่ถูกกว่า
แวะมาชิมกันครับ
ครับ
โรซ่าได้ออกผลิตภัณฑ์โรซ่าพร้อมนะครับที่อร่อยได้ทุกที่ทุกเวลาอย่างง่ายๆแค่ฉีกซองเท่านั้นขอขอบคุณคุณบุ๊กนะครับจาก Ribsmann เขาใหญ่ครับที่ให้โอกาสเพื่อนร่วมชิมได้เข้ามาชิมอาหารที่อร่อยครับผ่านมาที่เขาใหญ่อย่าลืมแวะที่นี่นะครับขอบคุณครับ ดูบรรยากาศการตกแต่งร้านต้องเรียกว่าสุดยอดครับไม่แพ้ที่อเมริกาเลยฮะแล้วก็ยิ่งลงไปดูในครัวนะครับจะเห็นเรื่องวิทยาศาสตร์การอาหารนะครับที่เขาเอาเทคโนโลยีทั้งหลายเข้ามาเพื่อที่จะควบคุมอาหารทุกจานเนี่ยให้ได้คุณภาพเหมือนกันเรียกว่ามาทานวันนี้กับมาทานอีกเดือนหนึ่งข้างหน้าเนี่ยรสชาติเดียวกันเป๊ะครับผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่เป็นการให้เกียรติผู้ที่จะเข้ามาทานอาหารแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้นะครับว่าเขาใหญ่ในอนาคตเนี่ยคงไม่ใช่สถานที่ที่จะรองรับนักท่องเที่ยวเช้าไปเย็นกลับหรือว่าที่เขาเรียกกันว่า Weekend Tourist ละฮะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Outlet แหล่งช้อปปิ้งนะครับร้านอาหารที่ลงทุน มหาศาลนะครับแล้วก็คุณภาพดีๆ อย่างนี้เนี่ยเขาใหญ่ในวันข้างหน้าน่าจะเป็นโซนที่พักอาศัยนะครับสำหรับชนชั้นกลางจนกระทั่งถึงผู้มีอันจะกินผู้ที่เหลือกินเหลือใช้นะครับที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่า second home นะครับหรือว่าบ้านแหล่งที่ 2 และพ่วงด้วยรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่คนไทยเรารอกันอยู่ ชุมทางก็จะไม่ไกลเท่าไหร่ และผมเชื่อเหลือเกินว่าจะนำเอาความเจริญอีกหลายรูปแบบนะครับมายังเขาใหญ่ ส่วนเรื่องรสชาติอาหารท่านผู้ชมครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ร้านนี้ร้านใหม่ก็จริง แต่ว่าประสบการณ์และความเก่าต้องเรียกว่า เก่าแก่ครับ เพราะว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่เปิดร้านขายสเต็กร้านแรกในเขาใหญ่ แม่ช้อยนางรำยืนยันเลย ร้านที่เปิดร้านแรกเนี่ยคนไทยในยุคนั้นเนี่ยยังไม่รู้จักสเต็กเลยครับ ดังนั้นท่านผู้ชมครับถ้ามีโอกาสมาเขาใหญ่นะครับ แวะมารับรองไม่ผิดหวังครับ แม่ช้อยนางรำการันตีครับ